สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้บุญรอดมาหาหัวหน้าจร๊ยสองรอบเลยนะ รอบเช้ากับรอบบ่าย นี่เป็นรอบบ่ายครับ อ้าว เจ้าคุณปู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะชั้นเนี้ย มาอยู่นี่นะฮะ นี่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  มาอยู่นี่นะฮะเจ้าคุณปู่เรา หลังจาก ทำชั้นบนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ดึง slope ด้านนี้ อ่าของหัวหน้าจร๊ยก็เหลืออีกหน่อยเดียวครับตรงมุมนั้นพอดี เอาละครับใกล้เข้าไปทุกขณะแล้วตอนนี้งานหลวง ก็เหลืออย่างที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วในเบื้องต้น ว่าดินจะเหลือตรงนี้นะฮะที่เจ้าคุณปู่ยืน กับตรงบันไดนี่ฮะก็จะเสร็จแล้วงานวิ่งของหกล้อ ที่เหลือก็จะเป็นงานแต่งครับการดึง slope การแต่งคูครับอ่า ผมให้ไม่เกินสามวันนะ อย่างช้าสุด ถ้าฝนไม่ตกนะฮะแต่ถ้าฝนตกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าจะต้องจอดรอถ้าฝนตก แต่ก็ยังวิ่งได้แต่จะมาเสียเวลาตอนที่รถไถต้องมาปาด ดินเปียกออกก็แหละถ้าฝนตกนะฮะ โอ้โหทีนี้อยู่ข้างล่างคู่กันเลยฮะ นี่ฮะ เจ้าคุณปู่ก็จะตัก ถอยหลังไปทางด้านนู้นฮะ ส่วนเจ้าปีศาจเราก็เหลือ มุมนั้นครับมุมนั้นอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปหาหัวหน้าจร๊ยกัน เราดูเจ้าคุณปู่ก่อน นี่ เดี๋ยว นี่ เอิร์ดเอิร์ดดังอะไรดังอะไร น้ำมันไฮดรอลิกขาดหรือเปล่า นี่ฮะ ถึงแดงเอ้ถึงดินจะแข็งปานไหนก็ตักเข้านะเจ้าคุณปู่เนี่ย อ้าวสายอะไรมันห้อยตรงแต่งตรงแต่งอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงเอวเจ้าคุณปู่ สายไฟหรือเปล่าหรือสายอะไรมันหลุด หรือสายเก่ามัน นี่ อ่ะน่าจะพอแล้วนะเมื่อกี้นี้ อ่าเต็มแล้วรู้กันว่าพอแล้วเจ้าละคงโคยเราไปแล้วฮะโดดอย่างกบเลยดูดิดึบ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 มันเป็นคลื่นระนาดครับก็เลยเด้งเหมือนกบเลยกระโดดดึบดึบ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปหาหัวหน้าจร๊ยดีกว่าโอ้ดูที่เทดิเห็นไหม ผมบอกแล้วมันจะสูงเท่าภูเขาแล้ว สูงใกล้ๆกับสายไฟแล้วนะจะเสมอสายไฟถนนใหญ่แล้ว ดูดิโอ้โห สบายเลย นี่รอยเจ้าคุณปู่ ถากมาจนถึงต้นไม้ที่ผมว่า หัวหน้าจร๊ยก็เหลืออีกหน่อยเดียวฮะนี่ เหลือเฉพาะมุมนี้แหละกระจุกนี้นะฮะ ก็จะหมดแล้วเหมือนกัน หมดแล้วทีนี้ก็จะไปลุมกันด้านฝั่งนู้นแหละฮะ ต้องถอยห่างๆหน่อย อันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าอยู่ใกล้ๆกับหัวหน้าจร๊ย นี่ เพราะว่าขี้โคลนยังอยู่ กระสุนแกยังไม่หมดนะกระสุนแกยังมีรอบด้าน หมดขี้โคลนแล้วก็ยังมีดิน โอ้ไปเร็วมากไปเร็วมากนะฮะ ถ้าใครได้ดูคลิปตั้งแต่ที่แรกเมื่อเช้า กับช่วงบ่าย ไปได้เร็วมากเลยนะฮะ นี่ขนาดแค่บ่ายสองนะ เมื่อเช้านี่ผมมาประมาณสามโมงเช้าตอนนี้บ่ายสอง ดูดิความคืบหน้าดิไปได้เยอะเลยฮะ อ่ะเต็มแล้วครับเจ้าอาร์ม อ่า นี่ เข้ามาทีละสองก็ได้นะมีทางหลบกัน อ่ามีทางหลบให้กันนะครับไม่ต้องมารอถอยยาวทีเดียว มีช่วง มีช่วงหลบด้วยอ่า นี่ ที่เท บอกแล้วว่าดินงานหลวงเหลือเท่าไหร่จะเทตรงนี้ให้หมด นี่ขนาดนี้ล่อไปกี่ชั้นแล้วไม่ใช่สี่ชั้นห้าชั้นแล้วเลยสูงขนาดนี้ โอ้โหอากาศนี่ ร้อนอบอ้าวจริงๆนะฮะ กลัวจังเลย กลัวฝนมันจะมาฮะ กลัวฝนมันจะมาอีกรอบหนึ่ง นี่ถ้าได้หกล้ออย่างรอบนั้นแปดคันนี่ โอ้โหผมว่าให้สองวันเลยปะ เสร็จแน่ๆงานนะไม่ใช่คน อ่ะเต็มเลยฮะ อ่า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 เห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วไง กระสุนมีรอบด้านนะ เออ ผมรู้หรอกนู่นกระสุนแกจะไม่ห่างจากกระสุนแกนะ กระสุนแกจะอยู่ข้างๆตลอดนี่นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เมื่อเช้าเขาก็โดนกันไปหลายคนอาบน้ำแล้วเหวี่ยงไม้ถึงไงดิ อ่าขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่ถึงไม่ถึง เออ ยิ้มยิ้ม มีการ วนสองรอบเลยนะก่อนจะ ก่อนจะเอาโยนขี้โคลนมาเนี่ยต้องหมุนสองรอบก่อน สร้างแรงให้มันไปไกลๆฮะ เออ ถ้าตราบใดขี้โคลนยังอยู่ใกล้หัวหน้าจร๊ย ผมไม่กล้าเข้าใกล้หรอกต้องอยู่ห่างๆอ่ะจะไปไหนล่ะ ดูนะดูนะ เอาอีกแล้วจะไปไหนของแกนะ อยู่ไม่เป็นสุข ไม่เคยคิดว่าเออว่างเปิด หนังดูอะไรดูเล่นโทรศัพท์ เรียกว่าคนอยู่ไม่เป็นสุขครับนี่ดูดิจังหวะรถหกล้อยังไม่มานี่เอาแล้วหาเรื่องไปทำอะไรกันเนี่ย ทำไมจะตายไปภูเขาไง นู่น เดินแล้วเดินไปแล้วตายขึ้นไปแล้วจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ยอย่าบอกว่าเดินมาหาผมนะ ผมวิ่งหนีเลยนะ อ้าวอ้าวอ้าวจริงๆเนี่ย อ้าว อ๋อเดินมาเอาไม้ออกครับ ดินมันถมทับ อ่า ไอเราก็นึกว่าจะเดินมาจะมาแกล้งผม โอ้โหถ้าเดินมาแกล้งผมนี่ ความลงทุนนี่สูงเลยนะ เดินเพื่อมาจะมาแกล้งผมเนี่ย อ๋อมาเอาไม้ออก ไม่อยากให้ไม้ไม่อยากให้ดินมันทับไม้เขา อย่าไปทำฟืนได้ทำประโยชน์ได้ครับดีกว่าเอาดินถมทับ อ่าหัวหน้าจร๊ย อ่ะ มีอีกไหม ไม่มีแล้วไม่มีแล้วจะไปไหนอ่ะ ฮะ ทำไมจะเดินขึ้นภูเขาไง อ้าวดูอะดูนะจะขึ้นไปข้างบนจริงๆเนี่ย ฮะ จะขึ้นไปทำอะไรของแก เขาก็เทดินของเขาอยู่ดีๆ หรือว่าอยากจะไปดูโลกภายนอก อยู่แต่ในบ่อมันอึดอัดหรือไง อยากไปสูดอากาศข้างบนมั่งใช่ไหม เนี่ย ถึงจะเดินไปเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ย หรือจะทำทาง เอาไว้ให้หกล้อลงมาตรงนี้ จะได้ไม่ต้องวิ่งอ้อมหรือไงอ่า นี่ถ้าหกล้อมาตรงนี้ก็จะวิ่งบน บนคูสระเลยนะนี่ คูสระนี่เลย ลงไปเอาดินได้ ไม่ต้องวิ่งอ้อมเหมือนนู่นนะฮะ หรือยังไงเดี๋ยวเราคอยติดตาม แต่ที่รู้อ่ะนู่น ขึ้นไปแล้วครับเดินขึ้นไปแล้ว อืมจะเดินขึ้นเข้าไปบนฟ้าหรือไงก็ไม่รู้ นี่เป็นไงขึ้นไปสูดอากาศบริสุทธิ์ แต่จะให้หกล้อขึ้นทางเนี้ยขึ้นไม่ไหวหรอกนะหัวหน้าจร๊ย รับรอง ตีลังกาแน่ถ้าขึ้นทางเนี้ยแต่ถ้าเป็นทางลงอ่ะอาจจะได้อยู่ อ๋อถามแล้วครับ เอาไว้สำหรับให้หกล้อลงครับรถเปล่า แหมคนเรานี่ ช่างคิดช่าง สร้างสรรค์ช่างอะไรหลายๆอย่างเลยเนาะ อืมเขาวิ่งของเขาอยู่ดีๆอยากจะให้เขาวิ่งใกล้ๆเทเสร็จแล้วก็ลงตรงนี้เลยจะไม่ได้อ้อมไปอ้อมมาฮะ อ่ะ เดี๋ยวเป็นนั้นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเราก็นึกว่าไปทำอะไรทำทางให้หกล้อลงมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ